จังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมเนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลก 14 มิถุนายน ภายใต้แนวคิดเฉลิมฉลอง 20 ปีแห่งการให้ขอบคุณจากใจถึงผู้บริจาคโลหิต ที่ชั้น 2 ศูนย์อาคารเซ็นทรัลจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดงานวันผู้บริจาคโลหิตโลก ปี 2567 โดยมีนายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลพระปกเกล้าและเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี จัดงานวันผู้บริจาคโลหิตโลกปี 2567 ฉลอง 20 ปีแห่งการให้ ขอบคุณจากใจถึงผู้บริจาค ในวาระครบรอบ 20 ปี วันผู้บริจาคโลหิตโลก โดยจัดงานในวันที่ 14 ถึง 16 มิถุนายน 2567 เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ซึ่งถือเป็นวันแห่งการรณรงค์และขอบคุณผู้บริจาคโลหิตทั่วโลก ซึ่งผู้ที่บริจาคโลหิตภายในงานจะได้รับเสื้อยืดที่ระลึกสุดน่ารัก มีเพียง 600 ตัว นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรม มอบเกียรติบัตรขอบคุณและเชิดชูเกียรติ แก่หน่วยบริจาคโลหิต ผู้ทำคุณประโยชน์สม่ำเสมอให้กับศูนย์รับบริจาคโลหิต บริจาคอวัยวะและดวงตา ตรวจความเข้มข้นโลหิต ตรวจหมู่โลหิตเบื้องต้น วัดความดันโลหิต และนิทรรศการความรู้การบริจาคโลหิต บริจาคอวัยวะและดวงตาอีกด้วย
วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันครบรอบ 20 ปีของการขอบคุณผู้ให้บริจาคโลหิตนะครับทุกท่านนะครับ ก็กราบเรียนว่าทางจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนำโดยเหล่ากาชาดกับโรงพยาบาลพระปกเกล้ากับ ทุกภาคส่วนร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานที่เซ็นทรัลจันทบุรี 3 วัน ก็ขอเชิญชวนนะทุกท่านนะครับว่า อยากให้ท่านมาร่วมกันบริจาคโลหิตให้เยอะๆนะครับ เพราะท่านทราบอยู่แล้วว่าปัจจุบันนี้นะครับว่า ทางโรงพยาบาลหรือที่ต่างๆเนี่ย ต้องการบริจาคต้องการโลหิตอย่างมากนะครับ เพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือมีเพศภัยอะไรทีโลหิตที่สำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับวันนี้เราเป็นผู้ให้ได้ก็ขอเชิญชวนอยากให้ท่านเป็นผู้ให้นะครับ เพราะเราไม่คาดแล้วสักวันเราอาจจะเป็นผู้รับก็ได้นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ
อาจจะมีบางช่วงที่ขาดแคลนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยินดี ต้อนรับทุกท่านนะครับ ว่าถ้าท่านมีสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจที่แข็งแรง ท่านก็สามารถที่จะมาบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าหรือตามหน่วยนะครับ ก็จะมีหน่วยออกเชิงรุกนะฮะทุกเดือนนะฮะแล้วก็หลาย ๆ สถานที่ในทุกอำเภอนะครับ รวมทั้งที่เซ็นทรัลจันทบุรีแห่งนี้ก็จะมีเรียกว่าหน่วยรับบริจาคโลหิตมีทั้งหมด 4 เตียง เราเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นของวันราชการทุกวันของวันหยุดราชการด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะมาบริจาคที่เซ็นทรัลจันทบุรีได้เลยครับผม
ที่จังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราด มอบหมายให้คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราด ร่วมกับธนาคารเลือด โรงพยาบาลตราด จัดหน่วยออกรับบริจาคโลหิต เนื่องในโอกาสวันผู้บริจาคโลหิตโลก 14 มิถุนายน 2567 ฉลอง 20 ปีแห่งการให้ ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดโดยมีข้าราชการทหาร พนักงานรัฐวิสาหกิจ ประชาชน ตลอดจนพนักงานจากหน่วยงานภาคเอกชนจำนวนมาก ร่วมแสดงความจำนงบริจาคโลหิต ซึ่งศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ได้จัดงานวันผู้บริจาคโลหิตโลกครั้งแรกเมื่อปี 2547 และจัดมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันที่ครบรอบ 20 ปีของการจัดงานโดยผู้ที่ร่วมบริจาคโลหิตในวันนี้ได้รับเสื้อยืดวันผู้บริจาคโลหิตทุกคน นอกจากนี้ทางหอการค้าจังหวัดตราดยังได้มอบข้าวสารบรรจุถุงขนาด 1 กิโลกรัม เป็นที่ระลึกให้กับผู้บริจาคในวันนี้อีกด้วย